โอ้ สุดยอด ตัวละ23,000แล้วเพิ่นขายไปแล้วเนาะตัวนี้
เขาเจ้าซื้อไว้เขาเจ้าซื้อเอาเมื่อบาท
เนาะ โซนทิศตะวันออกของสนามยโสนี่ใครพูดได้อย่างไรงัวงามงัวเลี้ยงมาเอาพี่น้องบ่ผิดหวังหรอก เพิ่นสิมาจากทางตะการพืชผล ครับ ถึงตัวละ23,000ตัวนี้แฮงยาวแฮงตัวนี้เนาะ ยาวอาดลาดตัวนี้ไหม
ตัวนี้30,000กว่าเลย
บ่ ตัวนี้30,000กว่าตัวต้น23,000เอา มาเอาทั้งพี่บ่ผิดหวังพี่น้องทิศตะวันออกพี่เด้อ นี่เขาก็ซื้อไว้เลยเตรียมจะเอาไปเลี้ยง
โอ้ยผมไปนะว่าจะต้องคนบ่รู้ว่าเลย
ก็เอาทางทิศต้นขนุนนี่แหละรับรองว่าพลาดบ่ผิดหวัง ตัวใด ตัวนี้มันต่ำบ่เฮ้ย
ขอไปเบิ่งที่ครับมันต่ำบ่
<laughs> มันกลางกองแตก เออเอา ทิศตะวันออกได้พี่น้องมาเบิ่งเอาทิศตะวันออก ง่วงเลี้ยงง่วงงาม เอาถอยก่อนเฮา มันห่วงลูกมันนั่นน่ะอีนม ไป ไปย่างครับอย่าไปใกล้ๆตัวนั้นนะง่วงมันต่ำตัวนั้นบักเขาแนมแนมแนมบ่เนี่ยตาบ่ ถ้าง่วงมันแนมหน้าคนแล้วแสดงว่าให้ระวังให้หนีอย่าไปใกล้ มันสิแนมหน้าคนอย่างเดียวเลยมันจ้อง ไปย่างไป โอ้โหบักใหญ่เลย
เกินเขา500วิธีไปผมไปเอาไปก็ไปต้องบนผู้ใดผม
หูใหญ่เลยตัวนี้เว้ยพ่อพันธุ์บักใหญ่เลยวะ สีดำ
เดี๋ยว8ที่700บอกแล้วบานมองเอา
ขายขายไปขายขายขาย
นั่นละ
เอาเลยชื่อที่เจ็บ
อ๋อก็ให้8,000บ้าบ่
18,000 28,000
เอา
นั่นละมองขาย8ที่700จบแล้ว
รักได้รักหมื่นเหรอรัก
รักสองครับ
28,800กว่า
เขาให้หาพันผมไหวรถไป
2800 28,000เบียดมันต่ออยู่ ยังไงเบิ่งกัน
ไอ้โย่สุดหน่อยบ่ได้มันบ่ขายไป สุดหน่อยบ่ได้
ยัง โซนนี่มันจะเป็นงัวเนื้อกับงัวไอ้ เบิ่งตัวนี้ก่อนเว้ย ตัวนี้ก่อนเบิ่ง โอ้ตัวผู้ว่ะตัวนี้
แม่13,000ลูกเดียว
ได้ขายดีครับ
ถือก็ดีได้ลูก
ได้ไปไหนพอ
แม่มันลดลงตกเกือบสองเกือบพันกว่าบาท แม่นปกติซื้อ15,000เลยแม่มันนี่
ได้ไปไหนพอแม่ลูกตัวนี้
แม่ลูก
ลูกผู้
ผู้ใดนี่ของผู้ใดนี่
26 26 26,000
จักบาทได้ 500
อันนี้11,000ซ้ำนี่พี่น้องคนไทยไม่ยังเป็นบอก
รอดหลายๆบ่
ผู้น้อย
รอดรักหลายๆบ่
1,500
ไปจักบาท
1,500
อุ้ยแห้งหลาย
26,000กว่าตัวเนี้ย โอ้เขาก็ซื้อไว้หลายเติบอยู่เว้ยเดี๋ยว เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งไล่ราคาก่อนผมจะเบิ่งราคาเนี่ยพอผมสิทายสลับระหว่างงัวเนื้อกับงัว งานงัวเลี้ยงกันไป นี่ก็ซื้อกันเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ไปยังไงเบิ่ง โอ้ตัวนี้สวยว่ะ ขายล่ะขายล่ะ
อันนี้ครับขายแล้วครับผม
โอ้หลายไปไหน
15,000ครับ รถกับ15,000
โอ้ตัวนี้แจ่มเลย โอ้ 15,000ตัวนี้15,000โอ้ย มื้อนี้ก็หางูเลี้ยงกันเนาะมื้อนี้เนาะย่างทั่วตลาดเลยงูเลี้ยงเอา ประมาณนี้ละพี่น้องครับ นี่ตัวนี้แม่นบ่
แม่นครับแม่
นี่ลูกมันโอ้
ไม่กินนม
15,000บ่หรือไหน
ขายแต่แม่ขายแต่ลูกมัน15,000
15,000
แม่เมีย11,500แม่
แม่เจ้ามือ11,000เนาะ
แม่นครับ
11,000 10
ราคาร้อง
ค่าห้องไว้ บ้าตัวนี้มาแพงบ่ไผซื้อเวียดบ่
เวียดซื้อ
นาน มันหาซื้อแต่งัวแม่ตัวนี้ งัวแม่อ้วนๆแล้วอีนี่ก็15,000ไปละ
ขายพยุงฟัง
โอ้ ขายไปแล้วตัวนี้พี่น้องครับ มันสิหาซื้องัวแม่อ้วนๆเด้อพี่น้อง นัดนี้เด้อ นี่ก็แม่นตัวหนึงนี่
ซื้อเดียวจังสี่โลดผมก็ห่างทำกูเลย500ขายเลย
8,000ครับ
บ่ผมยอมแล้วซ้ำนั่นล่ะ อันเอาก็เอาบ่ก็แล้ว
มันหายหลายปานใดพอ
มัน8,000
18,000งัวบักงามหนึงเนาะ
ว่า4-9,000กว่า
เออ18,000
มันต้องข้อมูลหลายคน
ไป
ใส่มันดิเอาไปรถ
ห่วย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 
วันมาเห็นหมูนะครับ
เอาละแวงแต่นักถึงงวดต่ำนะย่านย่านนะ ถึงต่ำจนกองแตกนี่นะมันแตก ต้องระวังระวัง เอาพี่น้องครับ มื้อนี้งัว ไปยังเอามาข้างนอกก่อนมัน เดี๋ยวออกมาเพก่อนเด้อ นี่ขายจักโตลุง
ขายได้สี่โตค่ะ
สี่โตบ่ เอามาจักโต เอามาจักโต
งัวเพิ่นสิอันสี่ตัวตัวนี้
เอามาจักโตทั้งหมด
เอามา
7 กับ 4เป็นเท่าไหร่ล่ะ
7 กับ 4เป็น 7 กับ 4เป็น 10 11 โต
11 ตัว
พี่
ขายได้
หลักฐานเพิ่นเนี่ย สาโอม ใส่เอื้อยไปใส่
เดี๋ยวกำลังเข้ามาค่ะ ไปจอดรถ
บ่ เอาไป ไป ไป
แถบสิบ่มี
เออ เอาไป พี่น้องครับ เหลือหลายแฮงมื้อนี้เนาะ ควายคืออืดๆ เนาะมื้อนี้เนาะ อืดบ่ เออ แปลกๆ มื้อนี้ มึงเด้อล่ะ สุเทื่อใดมันสิ สุเทื่อมันลงไงเนาะ หรือว่ามันบ่ฮู้เกิดหยังขึ้นเด้อ
ตัวนี้น้อยจักบาทบ่
ใส่ตัวนี้น้อยตัวใด เออ มื้อนี้
น้องมันสิใส่มันตัวนี้
8,500 มื้อนี้อืดๆ เด้อพี่น้อง อืดๆ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน เอาควายจักคลิปหนึ่งก่อน มื้อนี้คือยังมอดๆ มีเม็ดเลยเนาะ เออ แปลกว่ะ สุเทื่อใดมันสิ มันบ้าโหเด้เนาะ เหลือโตของอ้ายเหลือโต แม่นมาเลย <laughs> เออ มื้อนี้ปราบเซียนอีกเด้อพี่น้อง แต่ละนัดบ่คือกันจักหม่องเลย ผมสังเกตแล้ว เกิดหยังขึ้นบ่ฮู้ตัวนี้ครับ เอา นี่น้ำบ่อาบด้วยเนาะ <laughs> แห้งหมด ตัวนี้หลายปานใดอ่ะ ตัวบักใหญ่นี่
แม่ลูก 20,000 กว่า
ตัวใด
สองกว่า
ใส่แม่มันอยู่ไส ลูกมันอยู่ไส ลูกมันน้อยๆ บ่ ผู้หรือแม่
ผู้
ผู้เนาะ 20,000 เท่าใด
28,000
28,000 ละ อันนี้แหละ ผู้บ่าว
ตัวนี้ 15,000
15,000 เอา ประมาณนี้พี่น้องครับ มันถ่ายบ่ได้ ผมถ่ายได้แค่นี้เด้อพี่น้อง อย่าจะว่าผมเป็นมุดเข้าไปถ่ายเด้อ บ่ได้ <laughs> งวด ถือเขามันดี เอา ใส่เลขมาให้ผมแหน่อ้าย ใส่เบอร์ก่อนเร็ว 0
จื่อเบอร์บ่ได้เนี่ย
มีเบอร์บ่ บ่มีเนาะ เอา บ่เป็นหยังครับ ประมาณนี้ โอ้ เป็นฮะ สีข้างรถได้เนาะ เป็นแผลหน่อยหนึ่งนะ เอา สู่เทื่อเนี่ย มื้อนี้ได้มันมืดแล้วพี่น้อง มื้อนี้มันคือเงียบๆ ถ้าจะฮู้หลายเนี่ยให้ไปเบิ่งคอก ถ้าคอกมันแน่นแสดงว่ามันซื้อแต่บ้านแล้ว ถ้าแม่นคอกมันโล่งๆ โล่งๆ แสดงว่า เออ มันมีหยังต่างอย่างนะ ผมบ่ฮู้เด้ รายละเอียด เอาย่างเบิ่งนำกันนี่ก็ซื้ออยู่ บ่ทันได้เข้าคอก เผือก เอามันตลาดควาย เอาจากคลิปหนึ่งก็ 10 นาที ได้มาได้พอ แม่ลูก ลูกผู้บ่ ได้ปานใด ฮะ
33
33,000 33,000 ลูกผู้ ลูกหน้าตาดีอยู่พี่น้องครับ เออ เขาถ่ายตัวนี้น้อย ควายน้อยตัวนี้งามอยู่เนาะ 33 มันลูกบักใดฮู้บ่ บ่
บ่ นี่ก็ซื้อเขาเจ้ามา
ซื้อเข้ามาเนาะ 33,000 มีเลขโทรศัพท์บ่
บ่ บ่ได้
บ่มีเนาะ ประมาณนี้พี่น้องครับ เป็นหยัง มื้อนี้คือเงียบๆ มื้อนี้
จังว่าแหละ เป็นเงียบๆ ไปเลย
เงียบๆ เป็นจังไดมื้อนี้ เอ้า บ่แม่นผมเว้าเล่นนี่พี่น้อง